สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการเมืองไทยนะคะ ต้องบอกว่ากำลังเข้มข้นเลย โดยเฉพาะสถานการณ์ของคุณแพทองธาร ชินวัตรนายกคนปัจจุบันที่กำลังเจอเออความท้าทายเยอะมาก โดยเฉพาะจากเรื่องคลิปเสียงคุยกับสมเด็จฮุนเซนนะคะ เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันจากหลาย ๆ มุมเลยทั้งข่าว บทวิเคราะห์ ความเห็นนักวิชาการ เสียงจากโซเชียล แล้วก็ผลโพลด้วย เพื่อให้เข้าใจว่า เออ ปัญหามันคืออะไรกันแน่ แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยว่าทิศทางจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าจับตามากจริง ๆ ครับช่วงนี้ การที่เราดูข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเนี่ย มันก็จะช่วยให้เห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นนะว่า เออรากปัญหาจริง ๆ หรือว่าแนวโน้มที่จะคลี่คลายเนี่ย มันจะเป็นไปทางไหนได้บ้าง
ค่ะ ประเด็นที่จุดกระแสแรงสุดๆ เลยก็คงเป็นเรื่องคลิปเสียงเจ้าปัญหานั่นแหละนะคะ คือเรื่องมันเริ่มจากมีคลิปหลุดออกมา เป็นการคุยโทรศัพท์กัน ระหว่างนายก แพทองธารกับสมเด็จฮุนเซน แล้วก็มีเนื้อหาบางช่วง โดยเฉพาะที่พูดถึงแม่ทัพภาคที่สองว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม อันนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย แถมทางสมเด็จฮุนเซนเองก็เหมือนจะยอมรับด้วยว่าอัดเสียงไว้ แล้วก็เออส่งต่อไปให้คนอื่นฟังอีกที
โอ้โห อันนี้ผลกระทบตามมานี่แรงเลยนะครับ ในโซเชียลมีเดียนี่คือเกิดกระแสเลย วิพากษ์วิจารณ์กันหนักมาก แฮชแท็ก แฮชแท็กแพทองธารชินวัตร แฮชแท็กไทยกัมพูชานี่เต็มฟีดไปหมด คนส่วนใหญ่ก็มองว่ามันกระทบความน่าเชื่อถือ ดูไม่โปรทางการทูตเอาซะเลย แล้วก็มีเสียงเรียกร้องทั้งจากนักวิชาการบางท่าน อย่างคุณปิยบุตร หรือพรรคการเมืองอย่างไทยสร้างไทย ก็ออกมาเลยบอกว่าให้ลาออก หรือไม่ก็ยุบสภาไปเลย ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือพรรคภูมิใจไทยประกาศถอนตัวจากรัฐบาลทันที อันนี้คือสั่นคลอนเสถียรภาพโดยตรงเลยครับ
ค่ะ แล้วผลกระทบมันไม่ได้หยุดแค่ในโซเชียลหรือเกมการเมืองใช่ไหมคะ เหมือนมันลามไปถึงเรื่องกฎหมายด้วย
สามสิบหก คนแล้ว ไปยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าคุณสมบัติความเป็นนายกของคุณแพทองธารเนี่ยสิ้นสุดลงหรือยัง ซึ่งศาลก็จะพิจารณาว่าจะรับคำร้องไหมวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ แล้วก็มีความเป็นไปได้นะ ที่อาจจะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก่อนด้วย นอกจากนั้นทางปปชครับ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ก็มีมติรับเรื่องไว้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเหมือนกัน ในประเด็นว่าอาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงครับ
ทางนายกแพทองธารเองก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ บอกว่าเป็นเอ่อเทคนิคการเจรจา อธิบายว่าเพื่อลดความตึงเครียดกับทางฮุนเซน แต่คำชี้แจงเรื่องเทคนิคเจรจาเนี่ยหลายคนก็ยังแบบว่าฟังดูไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ มันจะช่วยลดแรงกดดันได้จริง ๆ หรือเปล่าคะในสถานการณ์แบบนี้
อืมดูเหมือนจะยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ ที่จะคลายความสงสัยในสังคมได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้นักวิชาการอย่างรศดรดุลยภาพปรีชารัตน์ท่านออกมาเตือนเลย เตือนให้ระวังสิ่งที่เรียกว่าอุบัติเหตุทางการเมือง คือมันอาจจะซ้ำรอยผู้นำในตระกูลชินวัตรคนก่อนๆได้ ทั้งคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ ท่านมองว่ามันมีจุดอ่อนหลายอย่างที่ต้องระวัง ทั้งเรื่องดิจิ t a ลวอลเล็ตที่ก็ยังไม่ชัดเจนนัก หรือเรื่องที่คนมองว่าคุณทักษิณอาจจะยังมีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังการบริหารพรรค ความสัมพันธ์กับกองทัพก็เป็นอีกประเด็น แล้วก็เรื่องการสร้างภาพลักษณ์ในเวทีระหว่างประเทศด้วยครับ
จริงด้วยค่ะ มีคนโยงไปถึงตอนอดีตนายกเศรษฐาที่เพิ่งพ้นตำแหน่งไปด้วยซ้ำ เหมือนมีบทวิเคราะห์จากสำนักข่าวไทยอสมทนะคะ ที่ชี้ว่าอาจจะเกี่ยวกับการพยายามผลักดันดิจิ t a ลวอลเล็ตผ่านปมการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบาน ซึ่งมันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนไกลๆว่าเก้าอี้นายกรัฐบาลนี้ก็ดูจะเปราะบางอยู่เหมือนกัน
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากครับ แล้วมันก็สอดคล้องกับผลสำรวจของนิดาโพลล่าสุดเหมือนกัน คือถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่เกินครึ่งนิด ๆ ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะยังเชื่อว่าคุณแพทองธารน่าจะอยู่ครบปี หกสิบแปด นะ แต่พอถามถึงภาพรวมการเมืองเศรษฐกิจ คนส่วนใหญ่กลับมองว่าจะวุ่นวายหรือไม่ก็แย่ลงกว่าเดิม แถมยังมองว่ามีความไม่แน่นอนอื่น ๆ สูงมากด้วย ทั้งเรื่องปรับครม เรื่องยุบสภา หรือแม้กระทั่งรัฐบาลล่มไปเลย
พอสถานการณ์ของคุณแพทองธารดูสั่นคลอนแบบนี้ คนก็เริ่มมองหาแผนสองหรือว่าทายาทคนต่อไปในตระกูลชินดาวงศ์แล้วล่ะค่ะคำถามก็คือ แล้วใครล่ะทำไมถึงอาจจะไม่ใช่คุณโอ๊คพานทองแท้ หรือคุณเอมพินทองทา แต่ชื่อที่เอ่อโผล่ขึ้นมาแล้วน่าสนใจมาก คือรศดรยศชนันวงศ์สวัสดิ์หรือคุณเชน คนนี้เป็นใครมาจากไหนคะเนี่ย
โปรไฟล์นี่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือเป็นสายนักวิชาการเลย เป็นถึงรองศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยมหิดล จบด้านวิศวกรรมไฟฟ้า แล้วก็เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเอ่อคลื่นสมอง การเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์ Brain Computer Interface ปัจจุบันก็เป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมของมหิดลครับ
โห โปรไฟล์นักวิชาการนี่ดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วในทางการเมืองล่ะคะ เคยมีบทบาทอะไรมาบ้างไหม
เคยครับ เคยลงสมัครสสที่เชียงใหม่ตอนปี ห้าเจ็ด แต่ว่าตอนนั้นการเลือกตั้งมันเป็นโมฆะไป แล้วก็เคยมีชื่อเป็นแคนดิเดตชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตอนปี หกสิบเอ็ด ด้วย ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวออกมาว่าเป็นตัวเต็งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในครมแพทองธาร สอง หลังจากที่พรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกไปนะครับ จุดที่คนอาจจะมองคือภาพลักษณ์แกอาจจะดูคลีนกว่าคนอื่นๆ ในเครือญาติ เพราะยังไม่เคยรับตำแหน่งการเมืองใหญ่ๆจริงจัง แต่แน่นอนว่าสายสัมพันธ์กับเครือข่ายการเมืองเดิมนี้ก็ต้องถือว่ายังเหนียวแน่นอยู่ครับ
ค่ะ สื่อต่างประเทศอย่างนิกเคอาเซียก็เคยวิเคราะห์ประเด็นนี้นะคะ เรื่องการสืบทอดอำนาจในตระกูลการเมือง ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เห็นได้บ่อยๆ ในหลายประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมันก็อาจจะมีผลต่อพัฒนาการของประชาธิปไตยอยู่เหมือนกัน
ครับ ก็น่าคิดทิ้งท้ายเหมือนกันนะครับว่า ปรากฏการณ์ที่เราเห็นตระกูลการเมืองใหญ่ ๆ พยายามรักษาอำนาจไว้ ส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น ถึงแม้ว่าจะต้องเจอกับวิกฤตการณ์ครั้งแล้วครั้งเล่า มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลวัตการเมืองไทยหรือเปล่า นี่เป็นแค่วัฏจักรเดิมๆที่มันเลี่ยงไม่ได้ หรือว่าจริง ๆ แล้วสังคมไทยกำลังค่อยๆ ขยับไปสู่จุดที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงได้ในอนาคต ก็คงเป็นคำถามที่เราต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปครับ